สวัสดีครับผมหมอมาร์คพนาวันฟาร์มครับก็มาอัปเดตแม่ไก่ในล้อผสมให้ชมนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นเพชรพนมรุ้งนะครับ กับแม่ลูกสาว แดงจเด็ด สาเบญจลักษณ์คู่เกิดเก้าแสนเล็กนะครับ แม่นี้กิ๊บปีกสองเจ็ดเจ็ดนะครับก็ จริงๆแม่เนี้ยมีเลือดเท่าเทียบเท่าชั้นลูกของสาวเบญจลักษณ์นะครับเพราะว่า เป็นลูก แดงจเด็ดก็เป็นลูกสาวเบญจลักษณ์นะครับ แม่ของเขาก็เป็นลูกสาวเบญจลักษณ์นะครับตัวเขาเองเมื่อเทียบเลือดแล้วก็เท่ากับชั้นลูกสาวเบญจลักษณ์นะครับ แล้วก็ ชุดนี้นะครับผมเช็คตัวผู้คู่เกิดเก่งนะครับ เอี้ยวเลี้ยวหัว ดีนะครับ เหมือนสไตล์สาวเบญจลักษณ์เลยนะครับ ชุดนี้ผมมีตัวเมีย สามตัวเลยนะครับไม่ได้แบ่งไปไหนเลยนะครับเอาไว้พัฒนาที่ฟาร์มนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจ ชุดนี้นะครับก็สามารถทักทายเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ราคาเบากว่ากว่าลูก สาวเบญจลักษณ์นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ